สวัสดีครับ วันนี้ผมได้มาที่โรงพยาบาลศิริราช ซึ่งปีนี้ศิริราชมีอายุครบ 136 ปี โรงพยาบาลศิริราช ซึ่งปีนี้วันคล้ายวันพระราชทานกำเนิดโรงพยาบาลศิริราชตรงกับวันที่ 26 เมษายน 2567 เขาจะมีการจัดงานระลึกถึงวันกำเนิดของโรงพยาบาลศิริราชแห่งนี้ของปีนี้นะครับ
และวันนี้เป็นวันโอกาสดีที่เราจะไปกราบไหว้นมัสการหลวงพ่อสมเด็จโต พรหมรังสี ที่วัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหารครับ คณะพยาบาลศาสตร์ โรงพยาบาลศิริราช ท่าเรือพรานนก ท่าเรือวังหลัง และท่าเรือเทียบท่า เรือด่วนเจ้าพระยาและเรือข้ามฟาก
อันนี้คือเรือข้ามฟากที่มาจากท่าพระจันทร์นะฮะ เข้ามายังท่าวังหลังนะครับ เข้ามาเทียบท่าแล้วนะครับ ตอนนี้คนกำลัง ลงเรือ และ อีกลำหนึ่งก็กำลังขึ้นจากเรือนะครับ ข้ามฟากจากท่าพระจันทร์ มา ท่าวังหลังนะครับ บรรยากาศคนเยอะมากเลยนะครับวันนี้
แล้วเราก็เดินต่อไปที่วัดระฆัง
อันนี้บรรยากาศในซอยวังหลังนะครับ ช่วงเย็นๆ
ในซอยนี้ยังมีร้านอาหาร ร้านคาเฟ่บริการให้กับนักท่องเที่ยว นอกจากนั้นยังมีร้านขายของชำร่วย และร้านขายขนมแบบไทยๆให้นักท่องเที่ยว ได้ช็อปได้ซื้อได้ชิมอย่างหลากหลาย
อันนี้ซอยวัดสวนมังคุดนะครับ ซอยวัดสวนมังคุด
ผมใช้เวลาเดินจากโรงพยาบาลศิริราช
เราจะเดิน
ถึงวัดระฆัง
ทางต่อไปถึงวัดระฆังนะครับ
ประมาณ 10-15 นาที นอกจากนั้นในซอยนี้ยังมีที่พักให้นักท่องเที่ยว เลือกพักได้ครับ มองเห็นวัดแล้วครับ
วันนี้เป็นวันดีนะครับ วันนี้ได้มากราบไหว้หลวงพ่อโตที่วัดระฆังนะครับ มากราบไหว้สักการะหลวงพ่อโตเพื่อเป็นสิริมงคลของชีวิตนะครับ ตรงนั้นคือประตูพรหมรังสี สร้างเมื่อ 2507 นะครับ สวยงามมากนะครับ ที่นี่คือโรงเรียนสตรีวัดระฆังนะครับ อันนี้คือท่าเรือข้ามฟาก ท่าวัดระฆัง ตรงข้ามก็จะเป็น ราชนาวีสโมสร แล้วก็ อยู่ท่าเตียน ลำนี้คือ เจ้าพระยาพรินเซส
การมาไหว้พระในครั้งนี้ ซึ่งเป็นสิริมงคลของชีวิต และยัง ได้มาชมวิวทิวทัศน์ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ยาม ช่วงเย็นๆค่ำๆสบายตาสบายใจ อีกนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาชมคลิป ขอให้ท่านรักษาสุขภาพด้วยนะครับ และขอให้ท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ